วันนี้ก็มาเกาะเอาหน่อไม้อีกเหมือนเดิมนะคะ แหนงมันค่ะนี่ เอาเปิ้ล เอาลงมาลูก นี่ ฮะ ยังไม่ได้เอา แหนงมันนะคะเด้อ
แหนงมันเบิดแล้ว
เบิดแล้วนะ ชุดนี้นะคือเบิดเลยนะคะ ค่ะ
ใช่
ปิดชุดแล้วเด้อหน่อไม้ แหนงมันสูงค่ะนี่ ที่เกาะเอา ดูเปิ้นเกาะมาดิ นี่กองรวมกันเดี๋ยวค่อยอันนั้นเอา เอาไม้ขอเกาะ อันนั้นว่าไม้ขอเฮา นี่ ห่วย สิเลยเบิดแล้วบ่ แหงนหาแล้วค่ะผู้แหนงมันนะ แต่เมื่อวานนี้ไปนี่ได้ปีนเอา มันสูง เดี๋ยวเกาะมาค่อยมาปอกเอาเนาะ ปอกเทื่อเดียวเลย เฮากะหน่อไม้ยามนี้นะคะ มันเป็นแบบนี้แหละ มันสุดละ ก็ยังได้หน่อมาอยู่ได้นี่ หน่อสูงมันนะ ถามน้องนัทกินหน่อไม้ไหม ไม่มีเวลากินครับแม่ ว่าซั่น หลายอยู่เด้อหม่องนี้ โอ้ย ได้การ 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 โอ้ย ไม่ขอมา ด้วงหน่อไม้นั่น ปีๆ หนึ่ง เอาหักรวมกันไปเนาะ เดี๋ยวค่อยนั่งปอกทีเดียวเลย แล้วก็ได้เมือ โอ้ นี่เขามุดไป นี่ ยังมีหน่อหลงเหลืออยู่เด้อ หม่องดินมันซุ่มๆ นะคะ นี่ หน่อมัน เดี๋ยวแหนงก็มี ถ้าแหนงมันกับมือเขาบ่ถึงก็เอาไม้เกาะเอานะคะ อยู่ดาวบ่ดึง โอ้ย สูงโพด สูงเกิน สูงเกินก็บ่เอา เดี๋ยวนี้มันมีแต่แหนงมันเนาะ นี่ ได้จักอันละ สาม สี่ เวียนหัวเบิดเลยเนาะค่ะเนาะ อย่าเพิ่งเวียนเด้อ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในก่อน อ่ะ มาปอกกัน อ่ะ เอาให้หน่อย
มา
ได้จักนาทีละ 3
บ่ค่อยละว่าเอาน้อยละ
จักนาที
8 นาที ย่างชมวิว
บ่ได้ อันนั้นมัน โอ้ย ก็ยังเห็นอยู่พุ่น
เออ อันนั้นละนั่นน่ะ อันนั้นละ เบิ่ง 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 เป็นลิงละ หนอนหน่อไม้ ด้วงหน่อไม้ นี่ อู้ กองนี้ ได้หลายคักเด้อค่ะนี่
แหนงนั่นน้อยเนาะ แหนงต่ำนะ
อ๋อ โอ้ ปอกทีนี้
ปอกเอาเด้อ บัดนี้เด้อ แม่ละมี เบิ่งเอายุงดันดัก โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ นึกว่าเราไม่ได้ซ้ำนี้นะเพิ่นเนาะ
เอา ค่อยเห็นนะ ค่อยว่ามันต้องได้
ฟังทางผู้ใด
ได้ ฝั่งนั้นก็คำเฮาหามาอยู่
เนาะ ฝาทางที่เฮาหานะเนาะ
เออ ก็หาเลาะไปหั่นละ
มื้อได้บัดนี้นะ
ขึ้นฮอดอยู่ฮะ
มื้อนี้นะมื้อแล้ว มื้ออื่นมื้อหื้อยังมา เอาดวงนั้นลืมกายนะ
ค่อยยังว่าอยู่เจ้าคือมีเอามา นี่
นะฮะลงที่เราเอาไปหุ้น
ฮอดทางเก่าแล้ว อ้อนี่แล้ว อ้อทางใหม่มันบน
ไปลาวทางหุ้น
นี่ เดี๋ยวเรานั่งให้กำลังใจป้า
ยืนให้กำลัง
<laughs> นั่งบ่ได้ นั่งตั้งหงายหลัง ยืนให้กำลังใจป้า โอ้โห เดี๋ยวนี่ ตัวนี้นี่งามแท้
กูเอาไหม
ไหนๆ ตัวยาวๆ เจ้าน่ะ อยู่ข้างหลัง สีโบสีเบนเด้อ กล้องก็ได้
เวียน เขาเข้าใจดอกกล้องข่อย เออ นี่ สวย
งามเด้อ อึบ ป้ากับหนูก็จักไผเป็นไผละ อันมือสั่นนี่ก็ได้ ก็ได้หลายอยู่ ของข้อยนั้นไม่ได้เห็นหน่อไม้เด้อ เห็นแต่เนะ เห็นแต่บรรยากาศ
แม่นบ่
เอาใหม่บ่
เอาบ่ จะลงตัวในกาว
ถ้าเปิดไปยืดมาห้างหมด มันก็โคตร
ยามนี้ก็เอาแต่บองมันนี่อันนี้บ้านตุกค่อยเอิ้นบองมันเด้ออันนี้ ถ้าภาษาไก่เขาสิเอิ้นอีหยังก็ข้อมันบ่
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องปลายกกอกเนาะเฮาก็ย่างหาหน่อไม้ ได้หลายแล้วล่ะ ก็เลยมาเอามองเดียวนี่ล่ะ มันไม่มีหน่อแล้วนะคะ มันมีแต่แหนงมันนี่เด้อ
มันหมดละ
มันเหมิดแล้วเด้อ
แหนงต่อไปก็แหนงน้อย
อืม
อันนี้แหนงแรก
คือสิเบิดแล้วล่ะ ถ้าหน่อยก็หน่อยรุ่นแบบ รุ่นเล็กอ่ะอืม
น้อยแห้งเนาะ
นี่นะคะ ดูป้า
คิดฮอดแต่ปลาหน่อไม้นี่แหละ
แมนไปสายไปสายป่าก็คือหอดแต่ไอ้หน่อไม้นี่
เปิ้นไปดู เปิ้นไปดู เบิ่ง
ได้หลายอยู่
ต่อไปนะก็สิเป็นรุ่นซ้ำนี่นะนี่เนาะเปิ้นเนาะ
เออ แมน
เพราะว่ามันรุ่น อันนี้รุ่นที่สาม คิดว่านะ
อืม มันสิเบิดแล้ว แต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่ได้อล่ะ เนาะแค่
ต่อไปในกำเดียวก็แซ่บเลยเด้อ
โอ้ย ป่านหืนสวรรค์ แกงแบบ ใส่ชะอมเนาะ แกงใส่ผักเน่านะ นี่เด้อก็ได้
ปอกยาก
ได้หลายแล้วเด้อนี่ของป้าถอนโอ้ของป้าถอนได้หลาย
แม่นบ่
แมนของข่อยบ่เต็มถุงเลย
เฮ็ดแนวใดอยู่
โยใบเอา
อันนี้บ่ได้ใบบ่
อืมไม่ได้ใบ
บ่อันนี้ <laughs> อันนี้ลาวอ่ะบ่
<laughs> นี่ ดูสวมหน้าคนใบหน่อไม้อันนี้ใบหน่อไม้เก่งเก่งเด้อค่ะเด้อหน่อไม้ไล่ยกให้ป้าถอนเด้อแต่เรื่องขุดเนี่ยยกให้หนู
อืม
<laughs>
ในการเบิ่งแห้งมีสู้เขาได้
เรื่องขุดนี่มาโยนมา
อืม จักโมงละ
ไม่มีเวลาให้ดู
4 โมงแลงแล้วบ่
ไม่มีเวลาให้ดู
หลังโฟมของเฮาได้อยู่ค่ะมันมีไง
มีได้อยู่บ้านเฮาเขามีบางตุ่มพอ เฮือนเอ้ยนาเฮือนเอ้ยลีนี่มันนะ
เออเดี๋ยวเราจะหมอกเฮาไปเบิ่งฮะ
แม่นบ่หมอกโถนนะ
ยังไงก็ได้ไม่ซีเรียส ปอกยากมันน้อย
เบิ่ง ย่างเลาะหาหน่อไม้ <laughs> อันนี้เป็นของหนูเด้อ <laughs> ได้นิดเดียว <laughs> อุ้ย
โอ้ยสำนันก็เอาละ
ไง ไงเงือบไงเงือบนี่
กูเน็กน้อยมันหลายอยู่
พอพอพอ
ยาววิดเบิดอ่ะ
อยู่ตรงนั้นมดกัด ง่ายมอง
อืมหลายเถอะคือปักหลายหนึง
อืม9 นาทีเลยนะ
อืม
จบไหม
ถูกไหมแต่ละ
อ้าว